กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องไข่ดาวก็มากันที่เว็บนี้เลย Lucky Niki นะคะ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ใครมาเล่นตามน้องไข่ดาวเนาะรับชมน้องไข่ดาวเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปลุยกันเลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวเข้ามาในเกมไมดัสนะคะ วันนี้ก็พกทุนมาที่ สองพัน เนาะเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ตรงนี้ อ่ากติกาของเกม โอ้ตาลายกันเลยทีเดียวทุกคน รูปภาพที่เราต้องการอยู่ไหนเอ่ย เอ้า ไม่มีภาพเหรอ B O K O อืม ไม่เป็นไรค่ะทุกคน มา เราจะไป เสี่ยงดวงกันในเกมเลยแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะเบ็ดไปที่ สามสิบบาทเลยแล้วกันเนาะ อืม ไม่มีให้ดูจริงอะ่ะ น่าจะใช่แหละเนาะทุกคนเนาะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเบ็ดทีละ สามสิบบาทแล้วกันค่ะทุกคน โอเคลุยเลย เราต้องเอาเลิกเอาชัยก่อนตลอดเนาะ <laughs> มาค่ะทุน สองพัน ในเกมนี้นะ จะสามารถทำกำไรให้เราได้หรือเปล่าเอ่ย โอ้ มือน่าจะเป็นวายนะคะทุกคน น้องไข่ดาวสันนิษฐานเอานะคะ เพราะว่า เราไม่ได้เห็น ตารางการจ่ายที่เป็นรูปนะคะ ถ้าเดี๋ยวมาอ่านเดี๋ยวมันจะเสียเวลาอีกเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงดวงกันในเกมแล้วกันนะคะว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าเป็น scatter ก็น่าจะมาสองอันแล้วก็ลุ้นอันที่สามอันนั้นน่าจะเป็น scatter เนาะ แต่เราจะได้เข้าหรือเปล่านะสิ น้องไข่ดาวเดาว่า ประตูนะคะน่าจะเป็น scatter นะ โอ้ สองร้อยสิบบาทไงน้องไข่ดาวเดาว่าประตูนี้น่าจะเป็น scatter ค่ะทุกคน มือไปหลังซะและ เก้าสิบ โอเคร้อยแปดสิบ อย่างนี้หน่อยค่อยคุยกันไล่ <laughs> โอ้ สี่ร้อยห้าสิบเลยนะ ยอด มาทุกแถวนะคะทุกคนนี่คือ โอ้โห ตัวจ่ายแพงด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีตัวคูณด้วยเนาะแล้วก็มี วาย แปดร้อยสี่สิบ ต้องอย่างนี้ ตอนนี้กำไรเราประมาณห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะ ปั่นต่อไปอีกสักหน่อย จะได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้โห scatter นี่ไงทุกคน อย่างที่น้องไข่ดาวสันนิษฐานนะคะ ต้องมาแล้วปะต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะ เรียบร้อยค่ะสิบ free spin ค่ะทุกคน ลุย โอ้นึกว่าจะเป็นวายล็อกนะ เป็นวายเกิดขึ้น เอ อู้ ล็อกอยู่ เนี่ยค่ะได้มาเท่าไหร่เอ่ย สามร้อยสามสิบ ไม่ถูก อ๋อเลขเก้าอีกแล้วค่ะทุกคน ก็ล็อกเก้าไปเนาะ โอเค เจ็ดรอบแล้วนะ ถ้าถูกไปก็สามารถถูกไปได้เรื่อยๆนะคะทุกคน โอเค เหมือนเป็นรีสปินไปได้เรื่อยๆอ่ะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ทุกคน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ โอ้เจ๋ง มาอีกปะเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน โอเค ได้มานะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เนาะ เยี่ยม ตอนนี้นะคะ ยอดเงินรวมเราอยู่ที่ สี่พัน กับอีก แปดสิบสอง บาทเนาะ ก็คือกำไรครึ่งต่อครึ่งอะทุกคนก็ไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ หากใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ